เมียหอบลูกหนีตั๊ก บริบูรณ์ทะเลาะกันหนักเกือบหย่า เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคน น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับตั๊ก บริบูรณ์ดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ สำหรับนักแสดงหนุ่มสายฮา ตั๊ก บริบูรณ์กับภรรยาเอลซี่ตันไอเชีย ซึ่งทั้งคู่ได้แต่งงานกันมาเกือบสิบปีแล้ว และมีลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคน น้องบิลีฟ แต่บอกเลยว่าความหวานของคู่นี้ไม่เคยลดลง ล่าสุดเจ้าตัวมาเปิดใจในรายการ โต๊ะหนูแหม่มของช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม กับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาถึงสาเหตุที่เกือบเซ็นใบหย่า ในตอนนั้นเคยทะเลาะกันหนักถึงขั้นภรรยาหอบลูกกลับมาเลเซีย พิธีกรถามว่าชอบแกล้งภรรยาว่าเที่ยวจริงไหมต๊ากกล่าวว่าคือเราก็แกล้งปกติครับ แต่เราก็ไปจริงๆ ซึ่งเราไปส่งเพื่อนซึ่งเราไม่เคยทะเลาะกันเรื่องนี้ แต่ว่าถ้าเกิดมีหลักฐานอันนี้ค่อยว่ากันใหม่แล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ไม่มีครับ เพราะว่าไม่มีหลักฐานตอนนั้นค่อนข้างจะหนักพอสมควร คือมีปัญหาในเรื่องจุกจิกและสะสมกันมาเรื่อยๆ มันก็เลยระเบิด วันหนึ่งเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาตอนนั้นทะเลาะกันหนักมาก สามถึงสี่ ปีที่แล้วเกือบเซ็นใบหย่าถึงขั้นแบ่งสมบัติกันเลย สุดท้ายก็ไปง้อเขาแต่สุดท้ายจริงๆเลยกอดอยู่เพื่อลูก และปรับความเข้าใจกันใหม่ แต่ตอนนี้ก็คิดว่าคงจะกลับไปเซ็นใบหย่าจริงๆแล้ว เพราะว่ามีการอำกันเกิดขึ้นในรายการเกือบทุกฉากทุกเทป อำจนผมคิดว่าไปเที่ยวจริงๆแล้ว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ